รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกันสำหรับคนมีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีกำลังใจดีจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับ อี พี นี้จะขอพาคุณผู้ชมไปหาแรงบันดาลใจดีๆแถวธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งในธุรกิจที่กินแล้วไม่อ้วนนั่นก็คือดูคาติมนั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่นี่นี่มาถึงแล้วกับร้านไอศครีมที่เราตามหาต้องบอกกันเลยนะครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยเป็นอดีตวิศวกรสาวที่เลือกจะลาออกจากงานประจำและตามหาความฝันของตัวเองครับ ตัวเขาเองนะครับเริ่มจากสิ่งที่ชอบจนกลายเป็นสิ่งที่ใช่ และสามารถประสบความสำเร็จได้ รวมถึงนะครับตัวเขาเนี่ยก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยรูปแบบออนไลน์นะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสวรักษ์องค์อาจนะครับหรือคุณใหม่เจ้าของร้านดูคาติมนั่นเองครับคุณใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณใหม่ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นลูกค้าของดูคาติมเหมือนกัน
ยินดีค่ะ
นะครับผมชอบทานมากมีเลือกให้หลากหลายรสชาติมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากเลยครับที่วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เจ้าของเลย
ค่ะ
<laughs> โอเคนะครับคุณใหม่ครับงั้นคุณใหม่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของดูคาติมเนี่ยมายังไงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือจากเดิมอะค่ะที่ใหม่เรียนจบมาแล้วก็ทำงานเป็นวิศวกรเราก็อยากหารายได้เสริมจากงานประจำค่ะพูดง่ายๆคือถ้ามีเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดมาว่าเอ๊ะแล้วเราจะขายอะไร
ครับผม อื ม ครับ
ก็คือก็ได้เป็นไอศกรีมค่ะเพราะว่าเราเป็นคนชอบทานไอศกรีม
อ่าคือเป็นคนชอบอยู่แล้ว
ใช่ชอบอยู่แล้วค่ะ
อ่าก็เลยขายเลยแล้วกัน
ก็เลยขาย
ขายจากสิ่งที่เราชอบดีกว่าดีที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบเราทำงานประจำอย่างเงี้ยค่ะก็เครียดเครียดคืออาชีพเสริมเราก็คงจะไม่อยากไปทำอะไรที่มันแบบเครียดเครียดอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืมคุณใหม่ครับแล้วตอนต้นเลยเนี่ยผมเห็นเนี่ยตอนเนี้ยมีรสชาติเยอะแยะมากมายเลยตอนต้นเลยเนี่ยมีกี่รสชาติครับหรือว่ามีหมดเลย
ค่ะ ก็คือแรกเริ่มเลยค่ะเราทำแค่สองรสชาติที่เราเริ่มเทปมาเลยคือวานิลากับช็อกโกแลต
ครับ อื
เพราะว่าคือทำไมเราถึงเลือกวานิลากับช็อกโกแลตก่อนเพราะเรารู้แล้วว่าสองรสชาติเนี่ยค่ะยังไงลูกค้ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ทานได้
ม ครับ คือมันเป็นรสเบสเลยใช่ไหมครับรสพื้นฐาน
ใช่ใช่มัน มันเป็นรสพื้นฐานใช่ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ แล้วก็พอพอเราเริ่มขายไปเรื่อยๆค่ะเราอยากเพิ่ม
ครับ
choice ให้ลูกค้า เราอยากเพิ่มตัวเลือกให้ลูกค้าเราก็เลยเพิ่มทั้งรสชาติ
อ๋อครับ ครับผม
โคนโคนไอศครีมแล้วก็รสชาติไอศครีม
อ๋อเป็นโคน อืมครับผม
จะ ค่ะจนมาถึงตอนนี้ค่ะเรามีโคนไอศครีมอะค่ะทั้งหมดหกรสชาติค่ะแล้ว
อ๋อครับ
ใช่แล้วก็รสชาติไอศครีมเรามีทั้งหมดยี่สิบรสชาติ
อ๋อครับผม
ค่ะ
คือผมนี่เพิ่งรู้นะครับว่าตอนแรกผมคิดว่าไอ้แต่ละสีเนี่ยแค่เป็นสีเฉยๆแต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะคือ
คือเป็นรสชาติของโคน
เป็นรสชาติเลยค่ะคือลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็ไม่เคยทานวัฟเฟิลโคนที่มันมีหลายๆรสชาติ
อ๋อครับ ครับ
ลูกค้าก็ก็คิดแบบ แบบที่แบบที่บอกเลยค่ะก็คือคิดว่ามันเป็นแค่สี
อ่าครับผม เป็นแค่สีใช่ไหมครับผม
ใช่คือจริงๆแล้วโคนแต่ละสีมันก็จะมีรสชาติในตัวเลยอย่างสีแดงก็เป็นสตรอเบอรี่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับผม
สีฟ้าก็เป็นบลูเบอรี่เลย
อืมแสดงว่าเวลากินเนี่ยจะเป็นมีความตัดของ
ใช
รสชาติใช่ไหมครั่บ
ใช่ค่ะ
พอสมมุติว่าเป็นช็อกโกแลตถ้ามันก็จะเป็นรสชาติของโคนช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
ใช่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 ค่ะ
อ๋อแหมน่าทานมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยมีรสไหนบ้างครับที่เรียกว่าขายดีที่สุด
คือรสที่ขายดีที่สุดเลยอะค่ะถ้าเป็นไอศกรีมก็จะเป็นวานิลากับช็อกโกแลต
ครับ อืมครับก็รสเริ่มต้นนั่นแหละครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่รสเริ่มต้นเลยค่ะเป็นวานิลากับช็อกโกแลตที่ขายดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดในโซนกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ
ครับ ครับ
กลุ่มวัยรุ่นจะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บลูโยเกิร์ตจะเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ขายดีไอศครีมที่มันเป็นสีฟ้าค่ะถ้า
บูโยเกิร์ตใช่ไหมฮะ โอ้ยเป็นสีฟ้าเลยผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่คือถ้าเกิดติดตามในทางทางเพจดูคาติมอะค่ะจะเห็นว่าบลูโยเกิร์ตอะค่ะจะเป็นรสชาติที่ขายดีในกลุ่มวัยรุ่นในโซนกรุงเทพปริมณฑลนะคะ
อ๋อโอเคครับ อืม อ๋อครับผมทีนี้ครับอ่าผมขอย้อนนิดหนึ่งนะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้เห็นถึงจุดเริ่มต้นนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับย้อนนิดนึงครับว่าวันแรกที่เริ่มลงทุนแล้ววันแรกที่เริ่มขายเนี่ย
ค่ะ
คุณใหม่ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับ
คือจริงๆอะค่ะเราก็คิดไว้ว่าถ้ายอดขายต่อวันนะคะที่เราไปขายเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
ครับ
ได้ยอดขายวันละสามพัน
ตอนแรกกะไว้แค่สามพัน
ใช่กะว่าแค่สามพัน
ใช่ไหมครับอ่ะผมทดให้สามพันผมทดให้ครับ
อ่ะสามพัน เดือนหนึ่งเราขายแปดวัน
อืม
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์สี่สัปดาห์แปดวันก็สองหมื่นสี่
ครับ อ่ะ สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ก็กำไรตีสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คำนวณคร่าวๆห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะได้รายได้เสริมต่อเดือนก็คือหมื่นสอง
ครับผม ครับ อื
ก็คือมันก็พอแล้วสำหรับ
มครับผม
สำหรับอาชีพเสริมรายได้เสริมที่เราอยากได้นอกเหนือจากงานประจำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่เราก็เลยอ่ะตั้งเป้าแค่นี้แต่ใช่แต่วันแรกที่ไปขายคือได้หมื่นสองเลย
ลองตามเป้าแค่นี้ ได้หมื่นสองเลย
ใช่
คือเป้าทั้งเดือนของเรานะครับเป้าทั้งเดือนของคุณใหม่นะครับคุณผู้ชมสามารถได้ภายในกี่วันครับ
ใช่ค่ะ วันเดียวครั้งเดียวสามชั่วโมงค่ะ
วันเดียวเท่านั้นนะครับวันเดียว ครับผมวันเดียวสามชั่วโมงหมดเกลี้ยง
ใช่หมดเกลี้ยงเลยค่ะที่เตรียมไป
โอ้โหคือเรียกว่าแซลมอนต้องอร่อยมากๆนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
คนแรกที่ขายได้รู้สึกดีใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คือดีใจค่ะ
ครับ
คือจำจำแบบภาพวันแรกที่ย้อนไปค่ะจำได้เลย
ครับ
ว่าลูกค้าแบบต่อคิวยาวมาก
อื
คือด้วยความไอศครีมของเราอะค่ะมันคือจะบอกว่าไงคือใหม่อะไปจับตลาดนัด
ม ครับ
แต่ว่าไอศครีมอะค่ะคือหน้าตามันเหมือนไอศครีมที่ขายอยู่ตามห้าง
ครับ ครับ
ค่ะกลุ่มกลุ่มคนที่เป็นลูกค้าเราในตลาดนัดเขาจะเรียกเราว่าไอติมห้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอติมห้างใช่ไหมครับ
ใช่คือเกรดไอติมบนห้างเลยค่ะมาขายตลาดนัดแล้วก็ราคาแบบจับต้องได้ง่ายๆอะค่ะ
ครับผม อืมครับ
ใช่
เพราะว่าราคาเออราคานี่ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ราคามีสามสิบกับสามสิบห้าค่ะแต่ว่าย้อนไปเมื่อตอนที่ใหม่เริ่มทำเลยค่ะครั้งแรกที่ใหม่ไปขายใหม่ขายสิบเก้าบาท
ครับ ครับ สิบเก้าบาท
ใช่ขายสิบเก้าบาทตอนนี้ก็ก็อย่างที่ทราบกันว่าต้นทุนอะไรต่างๆมันก็ขึ้นมา
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
อืมคือเริ่มจากสิบเก้าบาทแต่ว่าตกแต่งร้านสวยงามมากเลยผมไม่แปลกใจเลยนะครับคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่าเป็นไอศกรีมในห้างที่ขายในไหนครับ
ตลาดนัด
ขายในตลาดนัดนะครับผมลูกค้าชอบมาก
ใช่ค่ะ ใช่ลูกค้าชอบมากแล้วก็เป็นภาพจำอะค่ะ
ครับผม ครับก็คือเป็นภาพจำของลูกค้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับปัญหาที่คุณใหม่เจอคืออะไรครับ
คือคืออันดับแรกเลยอะค่ะเราจะเจอปัญหาในในในเรื่องของเทคนิคพูดง่ายๆเพราะว่าเครื่องทำไอศกรีมเราใช้ไฟค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะเราก็เจอปัญหาเรื่องเทคนิคหมายความว่าเราไปตลาดนี้แล้วไฟเขาไม่พอใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับแล้วทำยังไงครับ
ค่ะ ก็คือเราก็ต้องแจ้ง
แจ้งเขา
แจ้งแจ้งกับทางตลาดแบบไปไปขายครั้งแรกๆก็มีไฟดับบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็คือต้องแจ้งเขาว่าเครื่องทำไอศกรีมเราใช้ไฟค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นของใหม่ในตลาดนัด
ครับ อืม ครับ ครับ
คือเขาก็อาจจะไม่ได้เตรียมกระแสไฟไว้ support ตรงนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผม
ใช่ค่ะคือใหม่ไม่ได้เป็น food truck ตั้งแต่แรก
อ๋อครับเอาตอนแรกไม่ใช่ food truck ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แบบนี้เลยค่ะ food
อ๋อเป็นเป็นแบบไหนครับหน้าตา
food truck คือมาทีหลังค่ะเป็นตั้งซุ้มขายในตลาดนัดธรรมดาเลยตั้งเต็นท์นะคะ
อ่าครับผม อ๋อเป็นตั้งเต็นท์ใช่ไหมครับ
ตั้งเต็นท์หน้ากว้างสองเมตรเหมือนที่แบบเราเห็นตามตลาดนัดแบบนั้นเลย
ครับผม
แล้วก็ยกเครื่องไอศกรีมที่มันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ครับ
นี่ก็เป็นปัญหาอีกค่ะ
ปัญหา
มีทุกขั้นตอนค่ะเพราะว่าเครื่องทำไอศกรีมน้ำหนักประมาณร้อยกว่าโลอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อยกว่าโลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือเราก็จะต้องมีเออเขาเรียกว่าเครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยยกมัน
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไปตั้งไว้ใน
ครับ
ร้านของเราเล็กๆที่อยู่ในเต็นท์เล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะคือตั้งแต่แรกๆเลยคือ feedback ดีมากอย่างที่แม่บอกว่าคือลูกค้าคือต่อแถวเข้ามาทานเลย
ครับ ดีมากใช่ไหมครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ก็คือจะได้รับคำชมแล้วก็จะมีลูกค้าถามแฟรนไชส์ตอนนั้น
ครับ ครับหาแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ซึ่งซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่เราเห็นแล้วเพราะว่าเราอ่ะแค่คิดจะมีรายได้เสริม
อ๋อ ครับ ครับ
เราไม่ได้คิดไปถึงขั้นว่าเราจะขายแฟรนไชส์แฟรนไชส์คืออะไรจะขายแฟรนไชส์ต้องเริ่มจากอะไรคือเราไม่รู้เลย
ครับ อ๋อไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะคือเราไม่รู้เลยแต่ว่าก็โอเคลูกค้าถามหาแฟรนไชส์กันเยอะทีนี้เราก็เริ่มกลับมาย้อนคิดแล้ว
อืม ครับ อา
ว่าจะทำแฟรนไชส์แต่ว่าก่อนที่จะข้ามไปไปถึงทำแฟรนไชส์ค่ะต้องย้อนนิดหนึ่งว่าเออเราเริ่มขยายสาขาเองก่อน
ครับ
หลักประมาณสักสามเดือนสี่เดือนพอเห็นแล้วว่าเออมันมีความเป็นไปได้
สามเดือนครับ ครับ
เราก็เริ่มคิดที่จะออกจากงานประจำ
ครับ ครับผม
ลูกค้าถามแฟรนไชส์ด้วยเออลอง
ลองดีกว่า
ขายแฟรนไชส์ด้วยขยายสาขาเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือด้วยความเป็นเด็กจบใหม่เพิ่งทำงานมาได้ปีกว่าๆแล้วก็คือถ้าถ้ามองในมุมก็มันก็ค่อนข้างมั่นคงอะค่ะ
นะครับ อืมครับ ครับ ครับ
สตาร์ทเงินเดือนวิศวกรก็ไม่ได้น้อย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือพ่อแม่ไม่เห็นด้วย
อ๋อ พ่อแม่ไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะพ่อแม่ไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าเขาก็อยากให้เรามีแบบอาชีพการงานที่มันมั่นคงอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นเราอายุยี่สิบสี่
ครับ อืมครับ ครับ
ถ้าเกิดเราลองมาทำธุรกิจแล้วมันล้มมันไม่ประสบความสำเร็จอายุยี่สิบห้า
ครับ อืม
ยี่สิบหกเรากลับไปหางานประจำทำอะยังไงก็หาได้อยู่แล้ว
ยัง ยังหาได้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเรามาลองตอนอายุสามสิบกว่าสามสิบห้าแล้วเราไปล้มตอนนั้นเราก็ลุกไม่ขึ้นแล้วค่ะ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ให้เหตุผลไปแล้วก็คือเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะตัดสินใจออกจากงานประจำเลย
อ๋อ ครับ
เราลองมาแล้วค่ะ
อารมณ์ เรามี เขาเรียกว่ามี เอ่อ proof แล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเราลองมาแล้วเราแบบว่าก็คือลองมาแล้วว่าโอเคมันมีความเป็นไปได้
โอเคครับ ครับ ครับ
ว่ามันน่าจะไปได้มันน่าจะไปได้มันน่าจะต่อยอดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจออก
อืมครับ
ค่ะ แล้วก็พอเรามาขยายสาขาเองก็ยังไม่ได้เป็นรถฟู้ดทรัคนะคะ
ครับ
ขยายแบบเป็นหน้าร้านหน้าร้านเป็นซุ้มคีออสเล็กๆตั้งอยู่หน้ามอรังสิตค่ะ
อืมครับ ครับ อ๋อ ตั้ง ตั้ง ม.รังสิตใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เริ่มจ้างลูกน้องคนแรกเลยพนักงานขายคนแรกประจำอยู่ที่ร้านที่ที่มอรังสิตอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
และทีเนี้ยค่ะพอพอเราเปิดร้านที่มอรังสิตไปสักพักหนึ่งค่ะเราเจอปัญหา
อืม เจอปัญหาอีกแล้ว
ว่า ใช่เจอปัญหาอีกแล้วค่ะร้านที่อยู่หน้ามอค่ะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องหยุด
ครับ ครับ
ปิดเทอม สามสี่ เดือนเราก็ต้องหยุดแล้วลูกน้องเราจะไปไหน
อืมครับ อ๋อครับผม
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของฟู้ดทรัคค่ะ
ครับ ผมเห็นร้านตรงนี้นะ ผมเห็นชื่อร้านแล้วเนี่ย ผมสนใจจังเลยครับว่ามาจากไหนครับ เพราะว่าคำว่าติมเนี่ย ผมเข้าใจอาจจะเป็นภาษาพูดมาจากไอติมหรือไอศกรีมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ดูค่าเนี่ยคืออะไรครับคุณใหม่ครับ
ค่ะก็คืออย่างที่ใหม่บอกไปตอนแรกว่า
ครับ
เราเริ่มจากเราชอบทานไอศครีมเราก็เลยจะขายไอศครีมค่ะแล้วใหม่อะค่ะทำมากับกับแฟนนะคะตั้งแต่เริ่มแรกเราก็เอาความชอบของทั้งสองคนมารวมกัน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แฟนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะบิ๊กไบค์
ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลยนะฮะอ๋อ
ดูคาติค่ะ
ดูคาตี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ชอบทานไอศครีมค่ะเราก็เลยเป็นดูคาติมค่ะ
อ่า อ่า ก็คือมาจากดูคาตี้ บวกกับไอศ
บวกไอติม
บวกกับไอติมอ่าก็เลยกลายเป็นดูคาติมใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเรียกว่าอ่าเริ่มจากสิ่งที่ชอบของทั้งสองคน
ใช่
เอามารวมกัน
ใช่ค่ะ
อ่าจนกลายเป็นชื่อนี้ดูคาติมนั่นเองนะครับผม่
ใช่ค่ะใช
คุณใหม่นะผมได้เห็นสโลแกนของไอศกรีมของคุณใหม่แล้วว่าเป็นไอศกรีมไม่อ้วนอ่าอันนี้ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงเริ่มมีแคมเปญนี้ออกมาทำไมถึงเริ่มเป็นไอศกรีมไม่อ้วนครับอะไรคือจุดเริ่มต้นของไอเดียนี้ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ก็คือเราอะค่ะเป็นคนชอบทานไอศกรีมเราก็มาคิดย้อนกลับว่า
ครับ อืม
ทำยังไงถึงจะได้ทานไอศกรีมได้เยอะๆแบบ
อ๋อคืออยากทานเยอะว่างั้น
เราไม่ต้อง ใช่อยากทานเยอะๆโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ค่ะตอนแรกเลยนะคะที่คิดไอเดียครับว่าไอติมไม่อ้วนขึ้นมาแล้วมันก็แบบปิ๊งขึ้นมาในหัวว่า
อืมครับผม ครับ ครับ
ก็ต้องเป็นไอติมไม่อ้วน คือมันก็คิดขึ้นมาแบบคิดขึ้นมาได้เองเลยค่ะว่าก็ต้องเป็นไอติมไม่อ้วน
อ๋อครับผม อืม เข้าทางผมเลย <chuckles> ผมจะได้ทานได้เยอะๆหน่อยโอเคครับ
ใช่แล้วประกอบกับเทรนด์ ใช่ประกอบกับเทรนด์สุขภาพอะค่ะมันกำลังมาตั้งแต่เมื่อย้อนไปเจ็ดแปดปีที่แล้วมันก็เริ่มเทรนด์สุขภาพมันก็เริ่มมาแล้วอะค่ะ
ครับ ครับผม เริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เลยจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนที่ออกกำลังกายแบบเทรนด์รักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัยตั้งแต่แบบกลางคนถึงวัยแบบผู้ใหญ่สูงอายุก็คือทานได้หมดเลย
ครับ ครับ อืมครับผม
เพราะฉะนั้นไอติมของดูคาติมอะค่ะก็เลยจับกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายมาก
ครับแล้วเอ่อไอศกรีมไม่อ้วนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมครับครั้งแรกคือเป็นสูตรนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อคือเป็นสูตรนี้เลยใช่ไหมครับตอนแรกผมนึกว่าเอ่อครั้งแรกอาจจะขายเป็นไอศกรีมธรรมดาก่อนแล้วค่อยเป็นไอศกรีมไม่อ้วนไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
คือเริ่มได้จากตรงนี้เลย
ใช่ใช่คือเราต้องหาจุดขายด้วยนะคะ
อ๋อครับผม
คือคือเรารู้แล้วว่าเราจะขายไอติมแต่จะขายไอติมยังไงให้มันมีจุดขาย
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็เลยได้ได้แบบปิ๊งไอเดียไอติมไม่อ้วนขึ้นมาเลยค่ะ
อาเป็นไอติมไม่เป็นไอศกรีมไม่อ้วนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เราทำสูตรทำอะไรทีแรกอะค่ะก็คือก็คือทำให้มันแบบไม่อ้วนเลยไม่อ้วนของไม่อ้วนในที่นี้ก็คือ low fat
ครับ
fat น้อยไขมันต่ำอะค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ low sugar คือน้ำตาลน้อย
อ๋อน้ำตาลน้อยด้วยแต่ยังมีความหวาน
ใช่ มีความหวานค่ะแต่ถ้าถ้าไอศครีมไม่หวานเลยจะจะไม่ใช่แล้วค่ะคือคือเราจะทานไม่อร่อยแล้วคือเราต้องอร่อยด้วยอะค่ะแล้วก็
ครับ อ๋อโอเคจะไม่ใช่ใช่ไหมครับ ครับผม
low calorie
อืมครับแล้วอันเนี้ยนิดหนึ่งครับว่าที่บอกว่า
ค่ะ
low low เนี่ยเรารู้ได้ยังไงครับว่า
ค่ะ
low จริงหรือเปล่าคุณใหม่
จริงค่ะเพราะว่าใหม่เอาไอศครีมของเราอะค่ะที่กดขายให้ลูกค้าหนึ่งหนึ่งโคนเนี่ยค่ะไปเข้าแลบ
ครับ อืมไปเข้าแล็บเลยใช่ไหมครับ
แลบที่เป็นใช่ค่ะแลบที่เป็นโภชนาการทางด้านอาหารนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะก็คือปริมาณแคลอรี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแคลอรี่ค่ะซึ่งถ้าเทียบกับไอศครีมทั่วๆไปก็เท่าตัวค่ะ
เข้าตัวเลย
ปริมาณ แคลอรี่อะค่ะน้อยกว่าเป็นเท่าตัว
ครับ แหมคุณไหมครับผมเห็นมาตรงนี้แล้วเริ่มสนใจแล้วครับอยากจะเห็นเหลือเกินครับว่าไอศกรีมไม่อ้วนเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรและทำไมถึงสามารถทำยอดขายได้มากมายขนาดนี้นะครับถ้างั้นผมขอสั่งเอ่อเมนูแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่จะทำไอศครีมแล้วก็กดไอศครีมให้ดูเลยค่ะ
โอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งคุยกันต่อนะครับ
ได้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ว้าวว้าวว้าวมาแล้วนี่เลยครับผมไอศครีมที่กินแล้วไม่อ้วนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
ใช่
เมื่อสักครู่คุณใหม่ให้ผมกินไอศครีมแบบโคนใช่ไหมครับรสชาติเป็นวานิลา
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับอันนี้เป็นรสชาติอะไรครับ
ไวท์มอลต์ค่ะ
เป็น white malt นะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับดูสิครับน่าทานมากๆเลยนะครับผมสีสันสวยงามเป็นสีส้มซะด้วยแม่ผมเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยครับขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมขออนุญาตชิมนะครับ
ค่ะ
อ่าจากที่ผมได้มองดูนะครับคุณใหม่ผมรู้สึกว่ามันจะมีความนุ่มๆละมุนละมุนใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมลองชิมเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ามันจะมีความละมุนละมุนนะครับนุ่มๆเห็นสีไหมครับสีจะมีความออกส้มๆเป็นสีของมอลต์ใช่ไหมครับ
ใช่ มอลต์ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับผมชิมนะฮะ
ค่ะ
อืมนุ่มมากครับ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นความละมุนและที่ผมชอบนะครับคือ ไม่หวานมาก
ใช่คือมันจะหวานน้อยแล้วก็ไม่เลี่ยนเพราะว่าตัวเนื้อไอศกรีมอะค่ะจะไม่มีครีมเทียมค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่จะไม่เลี่ยน อ๋อคือจะไม่มีครีมเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานค่ะ
อาครับผมโอเคครับโอเคครับรสชาตินี่
ค่ะ ค่ะ
แหมอร่อยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วอ่าอะไรที่ทำให้คุณใหม่รู้สึกว่าไอศกรีมของเราเนี่ยเป็นจุดเด่นและจุดขายและแตกต่างเลยครับผม
ค่ะไอติมไม่อ้วนเลยค่ะ
ไม่อ้วนเลยอาก็นี่คือจุดขายเลยนะครับ
ใช่ใช่อันนี้คือจุดขายเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าจะเรียกติดปาก
ครับ
เฮ้ยรถไอติมไม่อ้วนมาจอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้รถไอติมไม่อ้วนอยู่ตรงนี้ไปเจอตรงนั้นมาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเรียกเลยติดปากเลยว่าแบบรถไอติมไม่อ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม คือว่าเป็น ใช่โอเคครับผมอ่าแล้วคุณใหม่เนี่ยเอ่อมีตัวช่วยออนไลน์บ้างไหมครับมีเฟซบุ๊กไหมมีเพจหรือว่ามี
ค่ะ อ๋อ
Instagram ไหมครับ
ต้องบอกว่า โควิดที่ผ่านมา
ครับ
คือเรากระทบมากเพราะว่าปกติอะค่ะดูคาติมา
กระทบมากเลยใช่ไหมครับ
onsite อย่างเดียว
ครับ
หมายความว่าเราก็ขับไปขายตามตลาดนัดมีร้านประจำอยู่ตามห้างตาม
ครับ
community mall Avenue อะไรทั้งหลายแหล่คือ
ครับผม
ตอนโควิดมาช่วงแรกๆอะทุกอย่างล็อกดาวน์ทั้งหมด
ใช่
ค่ะทุกอย่างล็อกดาวน์ทั้งหมดก็คือต้องหยุด
ครับผม
คือหยุดขายเลยค่ะไม่มีรายได้สาขาส่วนใหญ่หยุด
ครับ
ค่ะจะมีสาขาที่เป็นแบบรถ food truck บางสาขาที่เขา move จากตลาดที่มันถูกปิดถูกล็อกดาวน์อะค่ะไปขายตามหมู่บ้าน
ครับ อืมก็คือขับขายตามหมู่บ้านอ๋อครับผม
เพราะว่าคนอยู่บ้าน ใช่ค่ะคนอยู่บ้านก็คือจะมีบางสาขาที่เขา move ไปขายตามหมู่บ้านจอดในหมู่บ้านจอดหน้าหมู่บ้านก็คือก็สาขาเหล่านั้นก็คือยังมีรายได้อยู่แต่แต่ว่ากระทบแบบ
อาครับ ครับ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแต่
ตอนนั้นท้อไหมครับ
ไม่ท้อค่ะ
ไม่ท้อใช่ไหม
คือคิดคิดแต่หาทางแก้ค่ะว่าเราจะแก้ยังไงมันก็เลยมันก็เลยเข้ามาสู่การที่เราเริ่มทำออนไลน์
อาครับผมครับ ครับ
ค่ะเริ่มทำ Delivery มีไรเดอร์มารับลูกค้าสั่งผ่านไรเดอร์ไรเดอร์มารับแล้วก็จะส่งก็คือเราแค่มาคิดแพ็กเกจในการที่จะจัดส่งว่าทำยังไงไม่ให้มันละลาย
อืมครับ ก็คือ อ๋อครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มีการเพิ่ม Product ตัวใหม่ขึ้นมา
อาโอเคครับผม
ค่ะ
แล้ว Product ตัวใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
จะเป็นเครื่องดื่มค่ะมีไอศครีมแล้วก็คือต้องมีเครื่องดื่ม
ครับอ่า
ถ้า
อ๋อครับผม
อันเนี้ยค่ะจะเหมาะกับออนไลน์ที่สุดเพราะลูกค้าสั่งแล้วก็สามารถซื้อเป็นเป็นขวดแพ็กเกจขวดแบบนี้แล้วก็กลับไปทานแช่เย็นทานที่บ้านได้เลย
อืมครับผม
ค่ะมันคือน้ำอัดลมค่ะกิน
มันคือน้ำอัดลมใช่ไหมฮะ
ใช่กลิ่นบัตเตอร์สกอตคาราเมลคือทานได้ตั้งแต่เด็กจนถึงแบบผู้ใหญ่เลย
บัต โอ้นี่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับเนี่ยบัตเตอร์สกอตคาราเมล
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันจะหอมคาราเมลคือคือที่เราทำรสชาติสไตล์นี้มาค่ะเพื่อที่จะเพิ่มเมนูร้านค้าที่ที่อยู่เออสำหรับสาขาที่อยู่แบบเป็นหน้าร้านนะคะเขาก็จะ
อ่า ครับ
top ไอติมลงไปข้างบนได้
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเมนูใหม่ขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งเลย
อืมเมนูนี้ขายดีไหมครับ
ค่ะ ก็ขายดีค่ะ
ขายดีมากเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ค่ะแรกๆเราก็คือแรกๆต้องบอกว่ามันใหม่ลูกค้ายังไม่ค่อย รู้จักยังไม่ค่อยกล้าทานพอได้ทานแล้วก็คือติดใจโทรมาสั่ง
อืมครับผม ต้องมาสั่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่มีโทรมาสั่งเพราะว่าเรามีแบบว่าข้อมูลการติดต่ออยู่ข้างขวดอยู่แล้ว
ครับ
ก็ก็มีโทรมาสั่งมีสั่งมาทางเพจ Facebook ของดูคาติมทาง
ครับ
ไลน์ Official ของดูคาติมก็คือลูกค้าก็สั่งโดยตรงแล้วก็แพ็คเราก็จะส่งให้
อ่าครับผม อืมครับงั้นเดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวมาให้ชิมเลยค่ะ
ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นน้ำอัดลมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นน้ำอัดลม low fat ค่ะ
โอ้ผมได้ได้ยินถึงเสียงเลยนะครับมีความซ่าด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำอัดลม low fat
ใช่ค่ะ
อ่าสีก็จะเหลืองๆหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวหลอด
น่าทานมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เป็นน้ำอัดลม low fat รสอะไรนะครับ
บัตเตอร์สกอตคาราเมลค่ะ
บัตเตอร์สกอตคาราเมลนะครับผมเป็นบัตเตอร์สกอตคาราเมลครับนี่ชูให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม ผมต้องบอกว่ารสชาตินะครับคุณผู้ชม มันมีความนุ่มๆหอมและก็นุ่มซ่านะครับ
หอม ซ่า ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังทานไอศครีมแบบเป็นน้ำใช่ไหมครับผมมัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันจะเป็น feeling นั้นเลยมันจะเป็นความรู้สึกนั้นเลยใช่ค่ะ
เป็นเป็น feeling เหมือนไอศครีมที่เป็นน้ำนะครับเพราะ
ใช่ใช่มันจะหอม
มันหอมหอมไม่ความรู้สึกหอมแล้วก็มีความ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ซ่านะครับผมไม่แปลกใจเลยครับคุณผู้ชมว่าทำไมลูกค้าถึงสั่งเมนูนี้นะครับผม
ใช่เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นเป็นเด็กก็ยิ่งชอบเลยค่ะ
ยิ่งชอบเลยใช่ไหมครับผมสีสันน่าทานด้วยนะครับผมนะและมีสินค้าตัวใหม่อีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ มีค่ะก็คือก็คือสินค้าตัวตัวใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็ประมาณเดือนหน้าเราจะได้เริ่มวางขายแล้วค่ะจะเป็นไอศครีมแต่เป็นเจลาโต้
ครับผม ครับ ครับผม อ่าเป็นเจลาโต้เหรอครับตัวไหนครับ
ใช่ค่ะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นตัว
ก็คืออยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลย
อ่าครับผม
ค่ะ แล้วก็มีแผนที่จะวางขายหน้าร้าน
ครับ
มีแผนที่จะขายแบบ Delivery
อืมครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผมจะอ่าประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คือขายส่งตามร้านอาหารคาเฟ่
ครับ
ค่ะก็จะเป็น product นี้เลย
อืมแล้วทำไมถึงเป็นเจลาโต้ล่ะครับคุณใหม่
คือปกติอะค่ะไอไอติมที่เป็นโคนไอศครีมที่ที่ที่ทานไปเมื่อกี้อะค่ะ
ครับ ครับ
คือมันก็จะละลายเร็วนิดนึง
ครับ
ค่ะพอเป็นเจลาโต้อะค่ะเนื้อไอติมอะค่ะมันจะมีความหนักกว่า
ครับ
ละลายช้ากว่า
อืม
คือ product เนี้ยจะถูกแช่อยู่ในตู้แช่
อ๋อ ครับผม
คือ Delivery ได้ได้ได้นานกว่า
อ๋อ ครับ
ส่งแพ็คส่งต่างจังหวัดได้ส่งแบบ
อืม
ขนส่งแบบรถห้องเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ส่งต่างจังหวัดได้ไกล
ก็คือเรียกว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้
ๆใช่แพ็กเกจแบบนี้อยู่ในถ้วยแบบนี้ใช่ใช่ใช่ค่ะถ้วยเล็กๆเลยค่ะ
ใช่ไหมครับอันเล็กๆเลย อาครับผมเป็นถ้วยเจลาโต้นะครับ
ใช่ใช่เป็นเจลาโต้ค่ะก็จะมีแบบ
อื ม
สิบกว่ารสชาติเหมือนกันค่ะ
สิบกว่ารสชาติกันเหมือนตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
รสชาติต่างไหมครับ
ก็รสชาติอร่อยเหมือนกัน low fat เหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันอะ Low fat เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผม แค่ดีขึ้นตรงที่ว่าสามารถ
มัน Delivery ได้ส่งได้ทั่วประเทศค่ะ
Delivery ได้ อา ครับผม โอเคครับ
ค่ะ
อา โอเคครับคุณใหม่ครับ แล้วผมสงสัยนิดหนึ่งครับว่าในช่วงแรกเนี่ย
ค่ะ
ช่วงที่เราทำเป็นออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
อ่า มันให้ผลตอบรับที่ดีขึ้นไหมครับ
คือตอนเราทำเป็นออนไลน์อะค่ะทีแรกอะลูกค้ายังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยทราบว่าดูคาติมอะมีออนไลน์แล้ว
ครับ อืม
ก็คือเราก็ต้องใช้เอ่อแพลตฟอร์มต่างๆในการโปรโมทนิดนึง
ครับ ครับ
ว่าโอเคดูคาติมอะมีมีออนไลน์แล้วค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่ามาปิดช่องว่างแล้วก็มาแก้ปัญหา
ครับ
ของสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนเนี้ยในยุคนี้ได้ดี
อืมครับผม ได้ดีเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เพิ่มช่องทางการขายเพราะว่าบางทีแบบอย่างเราเองอะค่ะก็ชอบ Delivery สั่ง Delivery ตามแพลตฟอร์มต่างๆมาเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นช่องทางในการขายที่ที่ดีมากๆในยุคสมัยนี้ค่ะ
อืม ครับผมแล้ว
ค่ะ
อ่า รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นไหมครับ พอเป็น อ่า มีรูปแบบออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นบางทีแบบลูกค้าก็รู้จักเราผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้แหละค่ะ
ครับ อืม ครับผม
ลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักดูคาติมอ่ะมา search หาอยากทานไอศครีมก็มารู้จักดูคาติมจากช่องทางนี้แหละค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
แล้ว อ่า รู้สึกว่ามีการพูดคุยกับลูกค้าไหมครับ ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์แบบเนี้ยมีไหมครับ
มีมีค่ะก็คือก็คือลูกค้าค่ะก็จะทักมาถามและอย่างในเพจ
ครับ
Facebook อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทักมาถามว่าวันนี้สาขานี้ขายตรงไหนเพราะว่าแบบสาขาแบบรถ
อืมครับ
food truck เขาก็จะ move ไปขายเรื่อยๆ
ครับ
สาขานี้ขายตรงไหนตรงนี้มีรสชาติอะไรขายสาขานี้มีรสชาติอะไรขายอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้เบอร์เบอร์โทรสาขาติดต่อติดต่อไปถามที่สาขาได้โดยตรงเลย
อืมครับผม ครับ ครับ อืม ครับผม
ค่ะก็คือใหม่ก็เป็นแอดมินอยู่เองเนี่ยแหละค่ะถ้าเกิด
คุณก็เป็นแอดมินอยู่เองนะครับผม
ใช่ถ้ามีลูกค้าทักมาถามในในเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับว่าสมัยนี้นะครับ ถ้าเกิดจะทำธุรกิจนะครับ ช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นหนึ่งในช่องทางที่เรียกว่าเพิ่มยอดขาย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเป็นทางรอดค่ะ
ได้อย่างดีเลยนะครับผม ใช่ เป็นทางรอดเลยเรียกว่าเป็นทางรอดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ รวมถึงเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างตัวตนได้
ใช่
นะครับผม สิ่งนี้ผมคิดว่ารู้สึกสำคัญมากนะครับผมสำคัญมากจริงๆนะครับนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียกว่าคุณใหม่ก็มีเป็น เป็นเพจ Facebook
ใช
นะครับ แล้วก็มี
่
Instagram เป็น ไอ จีนะครับผมอัพตลอดเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
จะคอยอัพข่าวสาร อา ครับผม ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น
ค่ะ ใช่รู้จักเรามากขึ้นรู้จักเป็นวงกว้าง
ครับผม อืมได้ติดตามเรา
รู้จักในหลายๆกลุ่มค่ะ
อืม ครับผมนะ ผมพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับคุณใหม่ครับ คุณใหม่ ถ้าเกิดคุณใหม่มองย้อนไปเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มขายไอศกรีม คุณใหม่รู้สึกว่ามาไกลไหมครับ
ค่ะ
และภูมิใจขนาดไหนกับสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่ามาไกลเพราะว่าเราเราเราไม่ได้มองภาพนี้ไว้ตั้งแต่วันแรกอะค่ะ
ครับ ครับ
ใช่คือคือคือภาพนี้มาจากโอกาสที่ ที่ เราเห็นที่ลูกค้าแบบหยิบยื่นมาให้เรามากกว่า
ครับ ครับ
แล้วเราก็เหมือนตอบสนองโอกาสนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือ ไม่ปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปอะค่ะอย่างลูกค้าสนใจแฟรนไชส์อะโอเค
ครับผม อา งั้นเราทำแฟรนไชส์เลย
แล้วงั้นเราทำแฟรนไชส์ก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
อย่างลูกค้าสนใจแฟรนไชส์ในรูปแบบรถ food truck อ่ะเราขายแบบรถก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือก็คือถือว่ามาไกลในระดับหนึ่งแต่ว่า
อืม ครับผม
เราก็มองภาพอนาคตไว้
ครับ
ในการเพิ่ม product เออแล้วก็การส่งไปขายต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ค่ะคือคือดูคาติมีเริ่มมีส่งออกไปขยายสาขาไปที่ต่างประเทศแล้วค่ะอย่างตอนนี้ค่ะมีที่ประเทศลาวเจ็ดสาขา
อืมครับผม ครับ โอ้โฮเยี่ยมมากเลยนะครับคุณใหม่
ค่ะ แล้วก็กำลังจะไปกัมพูชาค่ะเวียดนามค่ะมีลูกค้าติดต่อมาก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือมีลูกค้าที่ประเทศบาเลนนะคะ
ครับ
เขาติดต่อมาจะรับวัตถุดิบจากดูคาติมอะค่ะไปไปขายไปเปิดตลาดที่ประเทศบาเลนค่ะ
อืมครับผม อืมครับ
ก็คือเราก็ขนส่งจัดส่งไปให้เขา
โอเค ครับเนี่ยคุณใหม่ครับ
ค่ะ
มาถึงขนาดนี้แล้ว ประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้ว คุณใหม่อยากจะฝากอะไรเป็นข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ได้ค่ะ คือสำหรับใหม่นะคะหมายว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการที่ใหม่ทำไอศครีมดูคาติมมาตั้งแต่แรกค่ะคือการลงมือทำค่ะคือทุกอย่างอ่ะมันผ่านไปได้ถ้าเราลงมือทำคือปัญหาระหว่างทางอ่ะยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าทุกปัญหามันมีทางออกมันมีทางแก้ถ้าเราไม่หยุดลงมือทำค่ะเพราะฉะนั้นลงมือทำทันทีค่ะไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอพร้อมค่ะมันไม่มีวันนั้นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณใหม่นะครับ ผมได้รับข้อคิดดีๆมากมายเลยนะครับ หนึ่งในข้อคิดที่ผมได้รับเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่กล้าเสี่ยง คุณมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับและสิ่งที่เสี่ยงที่สุดคือการที่เราไม่กล้าที่จะเสี่ยงกับอะไรเลยนะครับผมนะ
ค่ะ
และผมก็รู้สึกว่า เอ่อ ถ้าคุณใหม่ไม่กล้าเสี่ยง คุณใหม่คงไม่มีวันนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณใหม่ไม่กล้าเสี่ยง ผมคงไม่ได้มีโอกาสได้กินไอศกรีมดีๆแบบนี้ และคุณผู้ชมก็คงจะไม่มีโอกาสได้ทานไอศกรีมดีๆแบบนี้เช่นกัน
ค่ะ
นะครับผมครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณใหม่มากเลยนะครับ คุณใหม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อคิดดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ ไปใช้ชีวิตต่อไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวดีๆของพวกเราได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณใหม่และทีมงาน ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ตอนต่อไปขอบคุณครับ